เป็นสหายกับพระโมคคัลลานะตั้งแต่ครั้งนั้น อรรถกถาเล่าว่า ในที่สุดอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป พระสารีบุตรเคยเกิดในครอบครัวพราหมณ์อันมั่งคั่ง ท่านมีชื่อว่า สารทะ ส่วนท่านพระโมคคัลลานะเคยเกิดในครอบครัวคฤหบดีอันมั่นคง ท่านมีชื่อว่าสิริวัฒน์ ทั้งสองคนเป็นเพื่อนเล่นกันมา จนเมื่อบิดาล่วงลับไป สารทมานพก็ได้ครอบครองทรัพย์จำนวนมาก วันหนึ่ง เขาอยู่คนเดียวครุ่นคิดคำนึงว่า เราไม่รู้อัตภาพในโลกนี้ ทั้งไม่รู้อัตภาพในโลกอื่น เรารู้แต่ว่าความตายย่อมมีแก่เหล่าสัตว์ที่เกิดมาแล้วแน่นอน เราควรจะถือบวชสักอย่างหนึ่ง แล้วแสวงหาโมกขธรรม สารทมานพจึงไปชักชวนเพื่อนสิริวัฒน์ขอให้บวชด้วยกัน แต่ได้รับการปฏิเสธว่า ไม่ได้หรอกเจ้าบวชคนเดียวเถอะ สารทะคิดว่า เมื่อต้องไปสู่ปรโลกย่อมไม่สามารถจะพาเพื่อนหรือญาติมิตรไปด้วยได้ กรรมที่เราทำก็เป็นของเราผู้เดียว จึงเริ่มสละบริจาคทรัพย์ให้ทานแก่คนกำพร้า คนเดินทางไกล วณิพกและยาจกทั้งหลาย